สวัสดีครับ ผมพี่โยนะครับจาก Camera Maker เจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมาคลายข้อสงสัยกับเพื่อนๆนะครับว่าไฟที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ย มันหน้าตาของจริงเป็นยังไงนะครับ เพราะเราเห็นแต่ในรีวิวของเมืองนอกที่เพิ่งเปิดตัวออกมานะครับเมื่อช่วงเดือนที่แล้วนะครับที่มีข่าวอยู่นะครับแล้วก็คนรีวิวเนี่ยก็ยังมีไม่เยอะนะครับ ทีนี้เนี่ยผมได้ของจริงมาอยู่ต่อหน้าผมละ วันนี้ผมจะมา unbox ให้ดูว่าตัว Amaran นะครับที่เป็น 60x และ Amaran 60d ตัวใหม่เนี่ย ข้างในเขามีอะไรมาให้บ้าง แล้วทำไมเขาถึงออกมาหน้าตาแล้วมันดูเล็กแบบนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ packaging นะครับ เดิมทีเนี่ยถ้าเป็นตัว Amaran 100x 100d นะครับหรือ 200x 200d เนี่ยเขาจะมาเป็นกล่องใหญ่ๆถูกไหมครับ แต่ตัวนี้มาแบบนี้ครับ มาพร้อมกล่องหิ้วแบบนี้นะครับ ซึ่งข้างในเขานะครับ มันคือตัวนี้เลยครับ มันคือตัวโฟมแบบนี้เลยครับ ตัวโฟมแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งมันเป็นโฟมกันกระแทกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีหูหิ้วมาให้เรานะครับ ซึ่งเราใช้ตัวนี้ แทนกระเป๋าได้เลยนะครับ เพราะมันปกป้องตัวไฟของเราอยู่ข้างใน แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะมีตัวล็อกด้วยนะครับ ตัวล็อกที่อยู่ด้านหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานหรือว่าการเก็บเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นระเบียบมาก จริงๆแล้วเขาน่าจะทำอย่างนี้มาตั้งนานนะครับ ตั้งแต่ตัว 100x กับ 100D นะครับ หรือว่า 200x 200D ด้วยนะครับ ถ้าได้อย่างนี้มันจะแจ่มมากนะครับ แต่ว่าโอเค ไม่เป็นไร อย่างน้อยดีกว่าไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราได้มาแล้วครับ packaging แบบนี้นะครับ ของตัว Amaran 60x และ 60d นะครับ ทีนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox กันว่าของที่อยู่ข้างในเนี้ยไฟเขาที่บอกว่ามันคุณภาพมันเกินขนาดจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันนะครับ โอเค นี่เลยครับ เป็นแบบนี้ครับ เปิดกล่องออกมานะครับ มันจะแบ่งเป็น pattern ที่เป็นหลุมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเก็บเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามันจะแบบเกะกะนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่อยู่ต่อหน้าผมมันก็จะเป็นเนี่ยครับช่องใส่ไฟ ช่องใส่ reflector นะครับ มันก็จะมีมาให้ครบหมด เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกเลยดีกว่า นี่ครับ Amaran 60x นะครับที่อยู่ต่อหน้าผมนะครับ และ 60d ไซส์ก็เท่ากันนะครับ กล่องเท่ากันเป๊ะทุกอย่าง ทีนี้เรามาดูขนาดกันก่อน ขนาดเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ถือว่าเล็กมากอยู่ในหนึ่งฝ่ามือ เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วขนาดของเขาเนี่ย มันอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ ถ้าตามสเปคเลยนะครับ เดี๋ยวผมแกะเอามาให้ดูก่อน อันนี้ตัวฝาครอบนะครับ ที่ป้องกันตัว COB ข้างในนะครับ โอเค เรามาดูไฟจริงๆ แค่นี้เอง แค่นี้นะครับ ถือว่าแบบ โหมันโคตรเล็กเลยนะครับ เล็กมากเล็กมากนะครับ เล็กมากแต่ว่ากำลังไฟนี่เกินตัวจริงๆนะครับ เพราะว่าตัว Amaran 60x และ 60d นะครับ ถ้าเป็นตัว 60d ก่อนนะครับ ที่เป็น Daylight นะครับ ตัวนั้นเนี่ยมันจะเป็น 5,600 เคลวินนะครับ เขาสามารถให้กำลังไฟอยู่ที่ maximum output นะครับ อยู่ที่ 65 วัตต์นะครับ โดยที่ความสว่างในระยะ 1 เมตรนะครับ วัดออกมาแล้วอยู่ที่ 45,100 ลักซ์นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว 60x นะครับ เหมือนกันนะครับ ตัว 60x เนี่ยมันสามารถปรับนะครับเคลวินได้ก็คือตัวจะเป็น X นี่คือ bicolor นะครับ สามารถปรับอุณหภูมิสีได้นะครับ ตั้งแต่ 2,700 เคลวินถึง 6,500 เคลวินนะครับ โดยที่ถ้าเราวัดในอุณหภูมิแสงที่เท่ากันที่ 5,600 เคลวินนะครับ ตัวที่เป็น X นะครับ ในระยะ 1 เมตร ความสว่างจะอยู่ที่ 37,700 ลักซ์นะครับ โดยประมาณ ถือว่า มันมีความสว่างเกินตัวจริงๆนะครับ ถ้าเทียบกับไฟทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ ทีนี้เรามาดูก่อน ไขข้อข้องใจแรกกันก่อนนะครับ วันนี้เรามาแกะกล่องกันดูเป็นอันดับแรกก่อน เดี๋ยวสเปคเราไปว่ากันทีหลังนะครับ เล็กแค่นี้นะครับ เพื่อนๆอยากรู้ไหมว่าขนาดมันคือเท่าไหร่กันแน่นะครับ กว้าง 11 เซนนะครับ ลึก 11 เซนนะครับ สูงก็ 11 เซน คือถือว่าเล็กมากนะครับ แต่ว่าถึงเล็กขนาดนี้คุณรู้ไหมว่าข้อดีของเขาเนี่ย ตัว Bowen Mount ที่อยู่ด้านหน้าที่เป็น Universal Bowen Mount เนี่ยเขาเป็น Bowen Mount ไซส์ปกตินะครับ ไม่ใช่ Mini Bowen Mount นะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยจะใส่ softbox เนี่ยสามารถใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งแปลงอะแดปเตอร์ให้เป็น mini Bowen Mount กลายเป็น Bowen Mount ปกตินะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้มันสะดวกในการใช้งานมากๆเลยครับ โอเค เดี๋ยวมาดูช่องต่อมากันนะครับว่าช่องต่อมามีอะไรมาให้ โอเคครับ ตัวนี้คือนี่ครับ reflector นะครับที่ให้มาเป็น reflector ตัวใหม่เหมือนเดิมนะครับ เป็น Hyper Reflector นะครับ ซึ่งสามารถขยายกำลังความสว่างเพิ่มมากขึ้นนะครับ จากไฟที่มีอยู่ โดยที่ผมดูมาละสเปคเขาบอกว่าองศานะครับ มันสามารถ beam ไฟได้อยู่ที่ 15 องศานะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ใส่ reflector นะ คุณเปิดไฟเพียวๆจากตรงนี้ มันจะอยู่องศาอยู่ที่ 120 องศานะ แต่ถ้าเกิดคุณใส่ปุ๊บเนี่ย มันจะสามารถ beam ไฟที่ 15 องศา ถือว่ามันทำลำแสงได้ค่อนข้างดีมาก เพราะไฟมีขนาดเล็กนะครับ โอเค ต่อมาเรามาดูกันเขาให้อะไรมาอีกนะครับ แน่นอนครับ อันนี้คือสาย AC นะครับ ที่ให้มาพร้อมกับอะแดปเตอร์นะครับ นี่ครับ ซึ่งตามสเปคสายเนี่ยอยู่ที่ 4 เมตรอันนึง 3 เมตรอันนึงนะครับ ก็ถือว่ายาวเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ เขาก็จะมีช่องใส่มาให้เรียบร้อยครับ แบบว่าคุณไม่ต้องกังวลว่าคุณจะเก็บถูกเก็บผิดนะครับ ขอให้คุณม้วนเก็บให้มันเป็นระเบียบเท่านั้นเอง คุณก็จะเก็บใส่แล้วก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวดูตัวต่อมานะครับว่าให้อะไรกันมา โอเคครับ ตัวนี้ผมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นพระเอกเลยนะครับ พอให้มาครบเซตในกล่อง ตัวนี้เป็นซ็อกเก็ตหรือว่าตัว แบตเตอรี่นะครับที่เป็น power สำหรับเสียบเข้าไปที่ตัวนี้นี่ โอเคครับ ที่ตัว Amaran นะครับ 60D และ 60X จะเหมือนกันนะครับ ก็คือมีตัวนี้ครับตัวเสียบที่เป็น power นะครับ เราสามารถใช้ตัว แบบนี้นะครับ เราสามารถใส่แบตเตอรี่ NPF ได้นะครับ 2 ก้อนเพื่อใช้งานแบบ outdoor นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยแน่นอนครับเขาต้องเสียบไฟบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาไม่เสียบไฟบ้านเนี่ยเขาไปใช้งาน outdoor เขาต้องพึ่งพาแบตเตอรี่นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยมันก็มีวิธีการในการที่ต้องใส่แบตเตอรี่ V-mount นะครับ แต่อันนี้เขาก็เพิ่มออปชันพิเศษให้นะครับ โดยการที่สามารถใส่แบตเตอรี่ NPF คือแบตเตอรี่ชุดเดียวที่เราใส่วิดีโอครับสามารถใส่ได้เลยนะครับ 2 ก้อน แล้วไม่ต้องไปซื้อขาแยกเพื่อมาใส่แบตเตอรี่นะครับ เพราะเขาทำขา หนีบมาไว้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เป็นแบบ V mount เลยนะครับ แบบนี้ใส่เข้าไปนะครับ คุณก็จะสามารถใส่แบตเตอรี่ได้แล้วนะครับ 2 ก้อนใช้งาน outdoor โดยไม่ต้องเสียบสายตัวนี้เลยครับ เพราะฉะนั้นมันจะสะดวกมากๆ คุณคิดง่ายๆว่าถ้าเกิดคุณถ่ายงาน outdoor งานแต่งงานนะครับ คุณมีไฟเล็กแค่นี้นะ แล้วคุณใส่ขาบูมนะครับ ส่องไปนะครับในตัวแบบ อันนี้คุณจะได้ภาพที่สวยงามมากขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวนี้บางทีเนี่ยเราจำเป็นต้องเพิ่มแสงให้กับหน้างานนะครับ เพื่อให้ได้ภาพที่ออกมาสวยงามที่สุดนะครับ และที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกนิดนึง ข้อสังเกตเลยตรงนี้ผมมองว่าเป็นข้อดีเนี่ยครับเขาออกแบบมาตรงนี้ให้มันเป็นรูป V-mount adapter อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีแบตเตอรี่ NPF นะครับ 970 คุณใส่ได้เลย 2 ก้อน แต่ถ้าคุณไม่มี คุณก็เอาแบตเตอรี่ V-mount นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับตัว D-tap นะครับ มันก็สามารถใช้งานแบตเตอรี่ V-mount ได้เหมือนกันนะครับ เรียกว่าสะดวกพร้อมใช้งานเลยนะครับตัวนี้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอีกตัวหนึ่งที่ให้มาเป็นอะไรนะครับ ตัวนี้ตัวที่เรายังไม่ได้หยิบมาโอเคนี่เลยครับ ตัวหลังๆผมเริ่มเห็นเยอะขึ้นนะ ในส่วนของตัวอย่างเช่น Amaran ตัว Panel ที่เป็น P60X และ P60C ที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับ ที่เป็นตัว RGBW และตัว Bicolor เขาออกแบบมาอย่างนี้เหมือนกัน เขาแยกชุดเนี่ยครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราดูไฟทั่วไปเนี่ยมันจะมาพร้อมกับขา arm ใช่ไหมครับ ที่เป็นขายกที่หมุนได้นะครับ เดี๋ยวนี้มันไม่มีละ มันจะออกมาเป็นคล้ายๆเมาส์เสียบต่อตรงเข้ากับตัวขาไฟได้เลยถูกไหมครับ แบบนี้นะครับที่เป็นรูแบบนี้ แต่เขาแยกชุดตรงนี้ออกมาแบบนี้เนี่ยครับ เพราะอะไรครับเพื่อนๆ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยในการใช้งานจริงเนี่ยพอเราเสียบตรงแบบนี้มันก้มหน้าหรือเงยไม่ได้ เขาก็จะออกแบบมาให้ตัวนี้ครับ สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ก้มหน้าและเงยได้นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ เดิมทีมันจะติดค้างในชุด ไฟมันก็จะดูมีขนาดใหญ่เทอะทะเวลาเก็บมันก็จะลำบากถูกไหมครับ ตอนนี้เขาแยกชุดนี้ออกมานะครับ เพื่อเป็น external ได้ คุณจะต่อตรงตัวขาไฟเข้าไปตรงนี้ก็ได้ หรือคุณจะผ่านตัวนี้ก็ได้ ซึ่งตัวนี้มันก็จะแก้ปัญหาการที่ว่าชุดข้อต่อถ้ามันติดอยู่กับตัวไฟเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันใส่ขาตัวขา C stand เนี่ยมันลำบาก มันห้อยลงมาลำบาก แต่ตัวนี้เขาก็จะออกแบบมาที่เราใส่สามารถใส่ตัว C stand เข้าไปได้ มันก็จะห้อยไฟอยู่ด้านล่างได้ เพราะฉะนั้นมันจะถ่ายแบบทิ้งจากซีลิ่งลงมาเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งเขาออกแบบตัวนี้มาค่อนข้างใช้งานได้ดีมากเลยนะ ผมมองว่ามันมีประโยชน์มากในการใช้งานจริงนะครับ ตัวนี้ที่แยกออกมาแบบนี้ ถือว่าใช้งานได้ครบถ้วนนะครับ เหตุผลหนึ่งเนี่ยผมมองว่าที่เขาเนี่ยแยกออกมาแบบนี้เพราะว่าเขาจะมีตัว grip ที่เป็น option เสริมนะครับ ไว้สำหรับถือสำหรับถ่ายแบบว่าเราถือถ่ายไปมาได้ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันคงออกมานะครับ ว่าตัวอุปกรณ์เสริมมีอะไรบ้างนะครับ แต่แค่นี้ผมก็มองว่ามันใช้งานได้เต็มที่แล้วนะครับสำหรับตัว Amaran นะครับ 60D และ 60X มาพร้อมกระเป๋าเล็กๆแค่นี้คุณหนีบไฟไปแค่ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยก็เอาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ากำลังวัตต์ของเขาเนี่ย 65 วัตต์ที่เป็น output ออกมานะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันในคลิปหน้านะครับว่าฟังก์ชันและฟีเจอร์เขาเนี่ยมีอะไรกันบ้าง แต่วันนี้เรา unbox กันให้ดูก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจรีบติดต่อนะ เพราะว่าถ้ามันหมดแล้วมันรอช่วงนาน ผมบอกเลยเพราะตอนนี้เราเพิ่งเปิดตัวกันมานะครับ ก็รีบ booking กันมาก่อนนะครับ เพราะว่าเขาจะเริ่มขายจริงกันต้นเดือนธันวานี้แล้วนะครับ ก็ยังไงก็รีบ booking เข้ามานะครับสำหรับสินค้าของ Aputure นะครับ ติดต่อได้ที่ Camera Maker นะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่าย Aputure อย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ ก็ติดต่อได้ที่ Line ID นะครับ @camera maker แอดเพื่อนเข้ามาเลยครับ หรือข้อสงสัยอะไรก็สอบถามเข้ามาได้ ส่วนตัวที่ผมเปิดมา test ตัวนี้ทั้ง D และ X นะครับ มีอยู่ที่บริษัทนะครับ อยาก test เข้ามาได้เลยครับ เรามีของให้ test อยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ